ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง FC ผู้ติดตามรวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่าย สุผู้สุคนนะครับผม กับพ่อกับผมคือเก่าครับ หมอน้อยนกเขาใหญ่ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม พ้อกันคลิปนี้กับยามเช้าๆนะครับผม เวลาหน่อยนะครับผมมีเวลา ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ นี่แหละครับผมก็สิเลือกใส่กันแท้นี่แหละครับ เวลาหน่อยพี่น้องได้จักลักจักหยังก็ยังดีนะครับ กะติดตามรุ่นได้รับชมไปนับกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ติดตามรุ่นและรับชมได้ครับผม เรียบร้อยนะครับผม แต้มที่ 98 กวนอูจูเนียร์นะครับ นี่นะครับผม ยามเช้าๆ ครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเบิ่งตัวตนอีกเทื่อนึงนะครับผม นี่นะครับผม แต้มที่ 98 กวนอูจูเนียร์นะครับ มาเร็ว เคลมเร็วครับผม ใจคักนะครับ ถืก 3 นิ้วนะครับผม ครับ คืนหวานหมานเจี๊ยบ ทำงานคือเก่านะครับผม อาจารย์เก่งกองทิพย์จัดให้ครับ กะหมานยามเช้าๆ แต้มที่ 98 นะครับผม ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ กะเก็บเรียบร้อยนะครับผม เก็บขึ้นมารถเรียบร้อยนะครับ เสียงดังเสียงหองดีนะครับ ตัวนี้ คู่เก่งแฮงนะครับ แก่คู่นะครับผม ย่างคู่ใส่อย่างเดียวนะครับผม กะบัดนี้ก็สิได้เข้าไปเฮ็ดงานนะครับผม สวยแล้วพี่น้อง เวลาหน่อยก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็ได้ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้า ได้ออกมาเล่นป่านะครับ นอกจากมื้อหยุดก็สิได้เต็มมื้อนะครับผม กวนอูจูเนียร์ครับผม นี่นะครับ ก็พอได้กำขาอยู่นะครับผม กะเอาไว้พ้อกันในคลิปต่อไปนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆ ไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมาน เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อๆ ไปครับผม